คุณทองหยอดถามว่าเวลาเราใส่บาตรเช้าเสร็จพระท่านสวดอะไรคะแล้วขณะนั้นเราควรทำอะไรหรือน้อมใจยังไงดีคะ จริงๆแล้วอ่ะท่านสวด แต่ละแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะบางคนบางองค์ก็แค่ว่าอายุวันโนสุขังพลังอันนั้นท่านให้พรเฉยๆนะขอให้มีอายุยืนนะมีวันณะงามคือมีผิวงามนะ ผิวพรรณดี สุขังขอให้มีความสุขพลังก็คือให้มี สุขภาพกายดีนะท่านให้พรไม่มีอะไรแต่บางกรณีท่านสวดยาวกว่านั้นนะ ท่านสวดสัพพีติโยนะวิวัชชันตุอะไรเงี้ยก็ก็เป็นการให้พรอีกเหมือนกันนั่นแหละ ขณะนั้นควรทำอะไรน้อมใจยังไงคือจริงๆแล้วจะบอกว่าพระเนี่ยไม่ควรสวดด้วยซ้ำไปนะ แต่ พระสายทางธรรมยุทธ์เนี่ยท่านไม่สวดนะ ท่านไม่สวดท่านให้พรทางใจ แต่ถ้าที่สวดเนี่ยเป็นพวกมหานิกายมหานิกายเขาไม่ได้เคร่งพระวินัยมากขนาดนั้น น้อมใจยังไงดีก็รับพรทำใจว่างๆทำใจทำใจเหมือนกับว่า ทำใจว่างๆอ่ะทำใจสบายๆไม่มีอะไรครับ